ครับผม ภพเรือนต่อไปก็ราศีสิงห์นะครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับผม ลัคนาราศีสิงห์เจ้าเรือนตนุเป็นดาวอาทิตย์นะครับ ครับผม ก็ มาดูกันนะครับว่าความเป็นไป ในดวงชะตาราศีสิงห์ในรอบเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม อ่าน ราศีสิงห์อยู่นี่นะครับอ่านตัวตนของ ราศีสิงห์นะครับ จะอ่านได้ว่าตนุ นะครับ ตนุนี่ มีดาวสุภะมากุมนะครับ ดาวสุภะมากุมแล้วตนุก็ไปเป็นราชาโชค ร่วมกับ ร่วมกับอะไรครับร่วมกับ ดาว พฤหัสนะครับซึ่งเป็น ปุตตะกมรณะนะครับอยู่ที่รา อยู่ที่ราศีนี้นะครับ ครับแล้ว อ่าน ดาวตนุตัวตนนะครับอ่านว่าตนุราชาโชค ลาภะ บวกปุตตะบวก มรณะแล้วก็ ไปเป็นวินาศแล้วก็บวก ดาวเกตเก้าด้วยนะครับ อ่าซึ่งอ่าน ดวงของท่านได้ว่า ตัวท่านจะได้รับโชค จาก ของเก่าโบราณ ที่นำกลับมาใช้ใหม่ นะครับ เป็นของ ที่ไม่ได้คิดหวัง ตั้งใจมาก่อน แต่ก็มีคุณค่าต่อจิตใจท่านมากนะครับเป็นของเก่าโบราณ ท่านจะได้อะไรมาสักอย่างนะครับ อ่าจะ ไม่เคยคิดว่าจะ มีของสิ่งนี้หรือเคยเห็นของสิ่งนี้มานานแล้วแต่ไม่เคยได้สนใจ นั่นแหละครับกับเป็นไปไปมามาเนี่ยของเก่าโบราณนี้จะสร้าง คุณประโยชน์สร้างคุณค่าให้ท่านมากและ เป็นมีทำให้ใจคุณ ฟูใจคุณดีขึ้นมามากต่อ ของโบราณของเก่าจริงนี้หรือ สิ่งเหตุการณ์เก่าๆก็ได้ครับเหตุการณ์เก่าๆหรืออะไรนะมาดน ให้ท่านเกิด ไอเดียอะไรแปลกๆขึ้นมาทำให้เอาไอเดีย กับ ไอสิ่งเหตุการณ์เก่าๆอะไรเนี่ยมาปรับปรุงใช้ในชีวิตได้นะครับแล้วก็จะส่งผลให้ท่านได้ดีด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็ อันต่อมานะครับคือ การไอทำนายดวงการงานของท่านนะครับดวงการงานของท่านนะครับ คือ ราศีนี้นะครับ หรือ เป็นจรไปเป็นอะไรครับ จรไปเป็นเกษตรนะครับเป็นกรรมะเป็นเกษตรอยู่ครับ กรรมะของท่านเป็นเกษตรนี่ทำอะไรได้ครับกรรมะเป็นเกษตร แล้ว กลุ่มร่วมอยู่กับดาวมฤตยูด้วยนะครับอ พอเป็นเกษตรว่ากลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูด้วย ดาวมฤตยูนี่บทส่งผลดีนี่จะส่งผลดีมากนะครับอ ตอนนี้ จะ ส่งผลดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวกัมมะของท่านเนี่ยเป็นเกษตรอยู่มีความเข้มแข็งครับดาวมฤตยูทำอะไรไม่ได้ก็เลยจะแทนที่จะ ทำลายเซาะบ่อนเซาะก่อนนะครับก็คราวนี้ก็กลายกลับมาเป็นมาช่วยหนุนคุณให้ดีขึ้นนะครับ ครับ ก็อ่านการงานพบเรือนการงานของท่านได้ว่าการงานของท่านช่วงนี้เจริญมั่นคง ประสบความสำเร็จดีงาม แล้ว ท่านจะพบลู่ทางในหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นะครับจะประสบ เห็น หรือ อมีไอเดียขึ้นมาว่าโอ้ทำอันนี้นะทำอันนู้นนะทำอันนี้นะแล้วจะดี และไอเดียตรงเนี้ย มาช่วยให้คุณ ดี ดีทีเดียวละครับดีมาก <laughs> นะครับก็ลองค่อยๆคิดค่อยอ่านทำใจให้สงบนะครับแล้วเดี๋ยว เหมือนมีอะไรมาดลให้ให้นะครับจะรู้สึก ถึง อะไรตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปเราก็มาทำงานเรื่อง ทำนายกันเรื่องการเงินของท่านนะครับดาวการเงินของท่าน ได้อะไรครับดาวการเงินของท่าน และโชคลาภจากการเดินทางนะครับ บางอย่างที่ท่านงานที่ท่านไปทำอยู่เบื้องหลัง หรือ คอยดูแลอะไรต่างๆให้ ไม่ว่าเป็นการเดินทางการไปดูแลกิจการบางอย่างนะครับไอการเงินจากของพวกนี้จะจะจะช่วย ให้ท่าน มีรายรับ ที่ดีมีการเงินการทองที่ดีครับ นะครับผมก็ ต่อไปก็มา ทำนายดวงความรักนะครับ ความรักของท่านถามว่าช่วงนี้เป็นไง นะครับ ต้องตอบว่าความรักของท่าน ดีงามนะครับ ดีงามทำนายว่าความรักของท่านดีงามมั่นคง หวานชื่นลื่นลมโอ้ <laughs> ดีครับดีดีหวานชื่นลื่นลม บางครั้ง มีการใช้อารมณ์กันบ้าง แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ หนักนิดเบาหน่อยเวลามีอารมณ์โมโหโกรธเกรี้ยวกันก็ พยายาม ใจเย็นๆนะครับพยายามผ่อนหนักเป็นเบา อย่าเพิ่งไปตัดสินทำอะไรตอนโมโหนะครับ มันมันเกิดผลไม่ค่อยดีครับถ้าเกิดเราตัดสินอะไรตอน เราโมโหอยู่เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ลุกลามไปใหญ่รอให้ใจเย็นๆค่อยพูดค่อยนึกค่อยคิดอะไรกันนะครับแต่โดยรวมความรักของท่านช่วงนี้ดีนะครับครับ ถึงถึงขั้นดีมากครับ ตอบได้ว่าถึงขั้นดีมากยังไงก็มีอะไรก็ พูดจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับราศีสิงห์ครับครับผมแล้วต่อมาอ่าของผมก็จะมา วิธีการ แนะนำวิธีการเสริมดวงชะตานะครับเป็นการเสริมนะครับไม่ใช่แก้ไข อ่าครับผมเป็นการเสริมดวงชะตาให้ท่านดีขึ้นนะครับ นะครับให้ท่านไปไหว้ บูชาพระราหู ตามวัดต่างๆวัดไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านท่านนะครับ พระราหูครับตอนตอนนี้ตามวัดต่างๆมีพระราหู อ่า อยู่นะครับท่านก็ไปที่วัดนะครับถ้าที่วัดเขามีเครื่องบูชามีเครื่องอะไรอยู่แล้วก็ ไปที่วัดได้เลยนะครับไปไปไอเอา ซื้อถวายเงินให้ เอาของ ไหว้ พระราหูที่นั่นได้เลยครับถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับหรือท่านจะเตรียมไปก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มี ก็ให้ท่านเตรียม ขนม ถั่วดำต้มกะทินะครับต้มกะทิ ทำอ่า เป็น ถั่วดำนะครับต้มกะทิไป ถวายให้แก่ท่านนะครับ ทำออกเชิงหวานๆนิดหน่อยครับ ครับผม แล้ว ทำไงต่อครับ แลกเงินเหรียญบาทนะครับ แลกเงินเหรียญบาทให้ได้ สิบแปดเหรียญนะครับ สิบแปดเหรียญ ไปหยอดตู้ ไปหยอดตู้สิบแปดเหรียญนะครับหยอดไปครับแล้วท่านจะทำเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเอาเหรียญบาท ทำเอาเคสก่อนสิบแปดเหรียญนะครับไปหยอดตู้ถวายพระราหูแล้วขอพรท่าน แล้วถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทำเพิ่มเติมมากกว่านั้นก็ ทำไปนะครับ หรือ จะไปไหว้นะครับถ้าเกิดแถวบ้านท่านไม่มีพระราหูหรืออะไรหรือท่านผ่านมาทางจังหวัดสมุทรสงครามหรือที่ชาวบ้านทั่วไปหรือคนร้านถิ่นทั่วไปเรียกว่า แม่กลองนะครับมา ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับไปเข้าไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นำทองคำเปลวนะครับไปปิดถวาย ท่านทองทองคำเปลวนะขอเป็นทองคำแท้นะครับจะได้งดงามนะครับอะไร เป็นทองแท้เราก็ จะได้ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับแล้วขอพรท่านนะครับให้ชีวิตอะไรประสบความสำเร็จ โดยดีนะครับ ท่านจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ไหว้ หลวงพ่อบ้านแหลมหรือจะไปบูชาพระราหูก็ได้นะครับ หรือจะทำสองอย่างได้ ก็ยิ่งดีครับ วัดใน สมุทรสงครามหรือแม่กลองก็มี บูชาพระราหูอยู่นะครับ บางวัดครับพอมาถึงวัดเพชรบุรีทำบุญเสร็จแล้วก็ จะไปวัด ที่มีพระราหูใน จังหวัดสมุทรสงครามมีหลายวัดครับครับแล้วขอ ครับผมโหรสุขุมหนึ่ง ขออวยพรให้ท่านประสบสุข ในชีวิตนะครับ ครับแล้วก็ ขอความกรุณานะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย จะเป็นความกรุณาอย่างผมอย่างยิ่งยวดขอบคุณมากครับ